วัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่ แปดสิบหก นะครับข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดวันนี้ผมอยากจะให้หัวข้อว่าความมั่นใจว่าทรงตอบคำวิงวอนเราอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับข้าแต่พระเจ้าขออวยพรเหนือพระวจนะของพระองค์ที่จะทำให้กำลังมีความเข้าใจในเรื่องคำวิงวอนอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเราอยากจะอ่านจากพระคัมภีร์สดุดีแปดสิบหกนะครับข้อหนึ่งถึงข้อที่เจ็ดพระคัมภีร์ได้อ่านไว้ว่า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเงียบพระกรรณตอบข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์ยากจนและขัดสน ขอทรงสงวนชีวิตของข้าพระองค์ไว้เพราะข้าพระองค์เป็นธรรมิกชนข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ขอทรงช่วยผู้รับใช้ของพระองค์ผู้วางใจในพระองค์ข้าแต่องค์ผู้เป็นเจ้าขอทรงกรุณาต่อข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์ร้องทูลต่อพระองค์วันยังค่ำ ขอทรงให้จิตใจของผู้รับใช้ของพระองค์ยินดีข้าแต่องค์ผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์ตั้งใจแน่วแน่ในพระองค์ข้าแต่องค์ผู้เป็นเจ้าเพราะพระองค์ประเสริฐและพร้อมที่จะประทานอภัยอุดมด้วยความรักมั่นคงต่อบรรดาผู้ที่ร้องทูลพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเงียบพระโสตฟังคำทูลอธิษฐานของข้าพระองค์ขอทรงสดับเสียงร้องทูลวิงวอนของข้าพระองค์ในวันยากลำบากข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์เพราะพระองค์ทรงตอบข้าพระองค์ในพระคัมภีร์ตอนนี้ท่านดาวิดได้มั่นใจว่าพระเจ้าทรงตอบคำวิงวอนของท่านเพราะหนึ่งนะครับท่านได้ทูลขอด้วยความถ่อมใจต่อพระเจ้า ท่านรู้ดีว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่และท่านเองนั้นถ่อมใจต่อพระเจ้าในข้อที่หนึ่งจะสังเกตว่าท่านบอกว่าท่านเป็นคนขัดสนในตอนนี้ไม่ได้หมายถึงดาวิดไม่มีเงินทองนะฮะไม่ได้หมายถึงวัตถุสิ่งของแต่เป็นเป็นการยอมรับว่าตัวเองนั้นอยู่ในภาวะที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างแท้จริงคนคนหนึ่งจะรับการอวยพรจากพระเจ้าก็ต่อเมื่อคนนั้นถ่อมใจยิ่งเราถ่อมใจเราจะยิ่งเห็นพระพรของพระเจ้าเทมายังชีวิตมากขึ้นดาวิดขอพระเจ้าเมตตาเขาเพราะว่าเขาเองนั้นต้องการอย่างแท้จริง วันนี้ต้องถามตัวเองนะครับเวลาเราอธิษฐานเราสำนึกว่าเราต้องการพระเจ้าอย่างแท้จริงหรือไม่ในข้อที่สองบอกว่าเพราะข้าพระองค์วางใจในการปกป้องคำว่าปกป้องในภาษาเดิมนะครับมาจากภาษาเดิมว่าซาบาซาบานั้นหมายถึงป้องกันรักษาเอาใจใส่นะครับมีประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ครั้งในพระคัมภีร์ในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยครั้งแรกถูกใช้ในปฐมกาลบทสองข้อสิบห้าตอนที่พระเจ้าทรงให้อาดามและเอวานั้นดูแลสวนแล้วขอบคุณพระเจ้าครับในพระคัมภีร์ตรงนี้ทำให้เราเข้าใจว่าธรรมิกชนของพระเจ้าเนี่ยนะครับนะฮะพระองค์จะคอยดูแล อย่างกับดูแลในสวนของพระองค์อย่างแท้จริงเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่พระองค์เอาใจใส่อย่างมากทีเดียวพระคัมภีร์ตรงนี้ใช้คำว่าธรรมิกชนหมายถึงคนที่จงรักภักดีต่อพระเจ้าท่านมั่นใจว่าพระเจ้าจะปกป้องคนที่รักพระเจ้าคนที่รักพระองค์พระเจ้าจะปกป้องนะฮะท่านมั่นใจอย่างนั้นและท่านยังมั่นใจว่าท่านมีท่าทีที่ตั้งใจแน่วแน่ในพระเจ้าพระคัมภีร์ได้ใช้คำว่าข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์วันยังค่ำข้าพระองค์ตั้งใจแน่วแน่ในพระองค์ในข้อสามข้อสี่ดังนั้นเองเนี่ยเนื่องจากท่านมั่นใจว่าเมื่อท่านได้ดำเนินชีวิตแบบนี้เนี่ยพระเจ้าทรงฟังท่านนะครับไม่ใช่เพราะท่านดีแต่พระเจ้ายิ่งใหญ่ต่อไปนะครับนอกจากจะทูลขอด้วยความถ่อมใจท่านก็ทูลขอด้วยความมั่นใจในพระเจ้ามั่นใจว่ายังไงในข้อที่ห้ามั่นใจในความดีของพระเจ้าพระองค์ประเสริฐและพร้อมจะประทานอภัยอุดมด้วยความรักมั่นคง ท่านรู้ว่าท่านอาจจะทำผิดต่อพระเจ้าและพระเจ้าอภัยท่านและพระองค์ดีงามพระองค์ประเสริฐพระองค์จะทรงตอบท่านท่านผิดพลาดท่านกลับใจพระเจ้าก็ตอบท่านข้อหกข้อเจ็ดก็ได้บอกว่า พระเจ้าทรงสดับเสียงร้องวิงวอนในความยากลำบากข้าพระองค์ทูลและพระองค์ตอบเขารู้ว่าพระเจ้าทรงฟังอยู่เสมอดังนั้นเองการที่อธิษฐานขอด้วยความมั่นใจในพระเจ้าก็เป็นทำให้ท่านมั่นใจว่าพระเจ้าจะตอบท่าน ดังนั้นเองนะครับเมื่อเราเองอธิษฐานต่อพระเจ้าให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าตอบ เพราะอันที่หนึ่งครับเราทูลด้วยท่าทีที่ขอพระเจ้าอย่างแท้จริง เรารู้ว่าพระเจ้าเอ็นดูสงสารคนที่ต้องการขอพระองค์อย่างถูกต้องและท่านก็มั่นใจว่าพระเจ้าประเสริฐ แม้ว่าเราจะเคยผิดพลาดพระเจ้าไม่ตีเราถึงตายพระองค์ยังทรงเมตตาเมื่อเราลำบากพระองค์จะทรงฟังเราเหมือนพ่อที่รักลูกอยู่เสมอดังนั้นเองดาวิดมั่นใจในการตอบคำอธิษฐานเราเองก็มั่นใจแบบนั้นเช่นเดียวกัน อธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าข้าหลายมั่นใจว่าพระองค์ทรงตอบคำวิงวอนเพราะพระองค์ทรงทอดพระเนตรถึงความลำบากของข้าพงหลายพระองค์รู้ดีว่าข้าหลายต้องการพึ่งพระองค์มากมายเพียงไรข้าหลายรู้ดีว่าข้าหลายขาดจากพระองค์ไม่ได้และข้าหลายรู้ว่าเมื่อข้าหลายอธิษฐานต่อพระองค์ทรงฟังและทรงตอบข้าหลายมั่นใจว่าในความยากลำบากพระองค์ทรงฟังอยู่เสมอและพระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้าที่เจ้าคิดเจ้าแค้นเมื่อข้าหลายทำผิดทำบาปต่อพระองค์สารภาพกลับใจพระองค์เมตตายกโทษและจะช่วยเหลือข้าหลายตามความรักของพระองค์จึงอธิษฐานขอบคุณพระองค์ด้วยกันในนามพระเยซูเจ้าอาเมนใจพรครับ